หลายๆเรื่องที่พวกเรา Cryptic5 นั้นเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องเล่าสำหรับคนจิตแข็งนะคะ บอกตามตรงเลยว่าตัวหนูดีเองเนี่ยเป็นคนจิตอ่อนมากกว่าจิตแข็งซะอีก ก็เพราะว่าทุกครั้งที่เล่าเรื่องราวน่ากลัวและสยองขวัญเนี่ยก็จะขนลุกตลอดเวลาที่เล่า ก็โดยความขวัญอ่อนนะจะทำยังไงได้ สิ่งที่ทำได้นั่นแหละค่ะ ก็คงจะเป็นการสวดมนต์ในทุกๆวันแหละ เพื่อทำจิตใจให้สู้กับความกังวล กับสิ่งที่เราอาจจะเจอและมองไม่เห็นก็ได้ นอกจากบทสวดที่คัดสรรมาอย่างดีเลยหนูดีก็เพิ่งรู้มาไม่นานนี้นะคะ ว่าเครื่องเทศและสมุนไพรบางอย่าง ช่วยปัดเป่าเรื่องเหนือธรรมชาติ และขจัดสิ่งชั่วร้ายให้ออกจากชีวิตได้ด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่หาได้ง่าย ๆ และอยู่ทั่วๆไปเลยแหละ มิน่าล่ะ ตามครัวโบราณถึงมีสิ่งเหล่านี้แขวนอยู่ หรือพืชพันธุ์พวกนี้ก็ถูกปลูกไว้ในอาณาเขตบ้าน และจะถูกนำมาใช้ในหลายพิธีสำคัญเลย ชักเริ่มสนใจแล้วใช่ไหมคะ ใครที่เป็นแบบเดียวกันก็อยากให้กดไลค์และเราก็ไปดูด้วยกันเลยค่ะ
ว่านพระตบะ ว่านพระตบะ เป็นว่านมงคลชนิดหนึ่ง และถือว่าเป็นว่านที่มีอานุภาพเป็นเลิศที่สุดในบรรดาว่านทั้งปวงเลยค่ะ ใช้เป็นยาก็ได้ ใช้เป็นเครื่องป้องกันภูตผีปีศาจก็ได้ค่ะ หากใครปลูกไว้ในบริเวณบ้าน ก็จะอยู่เย็นเป็นสุขก้าวหน้า และยิ่งหากผ่านพิธีกรรมก็จะเกิดความขลัง ทำให้ผู้ครอบครองผู้กินผู้ใช้ มีอานุภาพและสามารถต่อสู้กับสิ่งลึกลับได้ เช่น ภูตผีปีศาจหรือวิญญาณชั่วร้าย แถมสามารถใช้ทุกส่วนของต้นได้อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำต้น หน่อ ใบ และดินที่ใช้ปลูกว่านก็สามารถใช้โปรยเพื่อขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปได้ คุ้มจริงๆเลยค่ะ แต่ว่าจะต้องเป็นว่านที่ปลูกในวันอังคาร วันพฤหัสบดี หรือวันเสาร์ข้างขึ้นเท่านั้นนะคะ โดยภายในหัวว่านของชนิดนี้ค่ะ มีสารประหลอดอยู่ ซึ่งประหลอดนี้เองที่ภูตผีปีศาจเกรงกลัวค่ะ แต่ว่าสรรพคุณของว่านพระตบะเนี่ยมีมากมายกว่านั้นอีกค่ะ เช่น หากเอาว่านฝนให้เป็นฝอยผสมกับน้ำใช้กินเป็นยาสำหรับแก้ปวดท้องได้ค่ะ หรือว่าจะเอาหัวว่านแช่น้ำมนต์พ่นแก้คุณไสยได้ทุกชนิดเลยค่ะ ให้คนท้องกินก็คลอดบุตรง่าย เอาหัวว่านเนี่ยไปผูกติดกับเปล เด็กคนนั้นก็จะนอนหลับสนิทค่ะ แถมว่านนี้นะคะ จะไม่เป็นอันตรายแก่พระภูมิเจ้าที่ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าปลูกแล้วเจ้าที่จะหนีนะคะ ยิ่งเอาว่านเนี่ยเข้าพิธีสวดพานยักษ์ด้วย ก็จะยิ่งเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์มีฤทธานุภาพมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ หรือเอาวิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือปลูกไว้ในบ้านนี่แหละ คุณไสยเสนียดจันไรพายน้ำพายอากาศไม่กล้าเข้าใกล้เลยค่ะ และถ้าหากว่าเจอคนที่ถูกผีเข้านะคะ ก็สามารถใช้หัวว่านนี่แหละทิ่มคนที่โดนผีเข้าแค่เนี้ย ผีกระเจิงเลยค่ะ
ข้าวสารเสกสาดกระจายไล่ผี วิถีชีวิตของคนไทยนั้นเราบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักครับ ดังนั้นเนี่ยข้าวจึงเป็นสิ่งที่มีความผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างช้านาน คนไทยเนี่ยเชื่อว่าข้าวนั้นเป็นสิ่งที่มีจิตวิญญาณครับ แล้วก็มีเทพธิดาที่ประจำอยู่ในข้าว ซึ่งเราเรียกว่า พระแม่โพสพ พระแม่โพสพจะมีหน้าที่ดูแลต้นข้าวให้เจริญงอกงาม ดังนั้นในอดีตเนี่ยเราจึงมักจะคุ้นตากับภาพที่เราเคยเห็นคุณย่าคุณยายเนี่ยยกมือขึ้นไหว้หลังจากที่ทานข้าวอิ่มแล้ว เพื่อเป็นการขอบคุณพระแม่โพสพในการประทานข้าวมาให้อิ่มในแต่ละมื้อครับ ดังนั้นเนี่ยข้าวสารเสกจึงกลายเป็นไอเทมยอดฮิตของบรรดาหมอผี ที่เรามักจะเห็นในละครครับ หมอผีเนี่ยเอามือล้วงเข้าไปในย่ามกำข้าวสารขึ้นมาแล้วก็ท่องคาถาปลุกเสกแล้วก็สาดใส่ผีครับ แล้วผีก็จะกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด จนกระทั่งสิ้นฤทธิ์แล้วก็สลายหายไปครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าข้าวสารในกำมือของหมอผีนั้น มันคือข้าวที่มีชื่อว่าข้าวพีรอด มันคือข้าวเปลือกที่รอดพ้นกรรมวิธีการตำการร่อนการสี แล้วก็การหุงข้าวครับโบราณเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นของดีครับ แล้วก็มีคุณในด้านการแคล้วคลาด และนอกจากจะเอาข้าวพิรอดไปทำการปลุกเสกเพื่อไล่ผีแล้ว คนโบราณเนี่ยก็จะนำไปปลุกเสกเพื่อทำเป็นเครื่องราง โดยการนำไปใส่ถุงผ้าเล็กๆ แล้วก็พกติดตัวไว้ครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีคุณด้านทำเสน่ห์ด้วยนะครับ ด้วยการใช้ข้าวสารที่ตกก้นครก ซึ่งเป็นข้าวสารที่หลงเหลืออยู่ในครกตำข้าวสมัยก่อนนำมาแช่กับน้ำมันหอมปลุกเสกแล้วก็นำไปดีดใส่คนที่เราชอบครับ
เสจต่อสู้กับสิ่งชั่วร้าย ความคุ้นเคยของคนไทยกับต้นเสจอาจจะไม่แพร่หลายนักนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วใบเสจจะถูกประกอบอาหารในฝั่งยุโรปซะมากกว่า ซึ่งจะเป็นส่วนผสมของอาหารไทยนั้นอย่างน้อยนิดอยู่ค่ะ ก็อย่างว่าแหละ ส่วนผสมดั้งเดิมของใครก็ของใครแหละเนาะ ความเชื่อที่มากับใบเสจจะเกี่ยวกับการขับไล่ผีร้ายที่สิงอยู่ในบ้านสำหรับใครที่ย้ายที่อยู่อาศัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านมือหนึ่งมือสองหรือมือที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ แนะนำเลยนะคะ ให้เผาใบเสจก่อนที่จะเข้าไปอยู่ เพื่อไล่สิ่งชั่วร้ายและพลังงานด้านลบให้ออกไปจากที่อยู่อาศัย นอกจากเรื่องนี้แล้วในยุคโบราณ บางเมืองของประเทศอังกฤษยังมีความเชื่อกันอีกว่าหากเดือนพฤษภาคม คนไหนที่กินใบเสจทุกวันจะมีความเป็นอมตะค่ะ และช่วงยุคกลางชาวยุโรปให้ความสำคัญกับใบเสจมากเพื่อต่อสู้กับโรคร้าย อย่างลมบ้าหมู โรคตับ และโรคไข้หวัด อันที่จริงแล้วพื้นฐานของใบเสจนะคะ มีคุณสมบัติดีๆมากมายเลยค่ะ ตั้งแต่หนังศีรษะเส้นผมไปจนถึงระบบภายใน แต่ทว่าอาจจะดูฟ้าลำเอียงไปสักนิดหน่อย สาวๆ คะ ถ้าพวกเราดื่มไวน์ที่มีส่วนผสมของใบเสจมากจนเกินไป มันจะทำให้พวกเราตั้งครรภ์ยากนะคะ ก็อยากให้ดื่มกันอย่างปริมาณที่เหมาะสม เพื่อนๆคงนึกแล้วใช่ไหมคะว่าเจ้าใบเสจเนี่ยจะไปหาได้ที่ไหน สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบทั่วไปค่ะ วิธีการใช้การปรุงก็จะคล้ายๆกับการใช้ใบโรสแมรี่ และส่วนใครที่ชอบปลูกผักใบเสจก็สามารถปลูกเองได้เช่นกันนะคะ แต่อาจจะขึ้นยากกว่าพืชอย่างอื่นสักนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดต้นเขาโตขึ้นมาแล้วก็ตายยากเหมือนกันค่ะ
หงอนไก่ในคืนจันทร์เต็มดวง นี่คือเกราะกันกระสุนกันผีร้ายได้อย่างดีชนิดหนึ่ง นั่นก็คือหงอนไก่ค่ะ แต่เดี๋ยวนั้นไม่ใช่หงอนไก่จากน้องไก่ที่ขันเอกเอกเอกหรอกนะคะ แต่ว่าเป็นต้นหงอนไก่หรือว่าดอกหงอนไก่ค่ะ ไอ้ส่วนที่มันคล้ายๆกับหงอนไก่จนได้ชื่อว่าหงอนไก่เนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าลักษณะของดอกที่อยู่รวมกันเป็นพวง มีขนอ่อนสีแดงปกคลุม นอกจากจะกันกระสุนได้แล้ว กันผีได้แล้ว เจ้าหงอนไก่เนี่ยก็ยังมีคุณสมบัติเป็นยาแก้ปวดท้องได้อีกด้วยค่ะ ดอกหงอนไก่ที่พบเห็นได้บ่อยนั้นมีทั้งหงอนไก่เทศ หงอนไก่ไทย เป็นอีกหนึ่งไม้ดอกที่นิยมมาตัดดอกแล้วก็นำไปปักแจกันเพิ่มความสวยงามให้กับบ้านค่ะ แถมยังมีความหมายมงคลอีกด้วยนะคะ ที่หมายถึงอำนาจหน้าที่และตำแหน่งที่สูงขึ้นค่ะ แต่ก็ใช่ว่าเราแค่ปลูกไว้กันผีหรือกันกระสุนได้นะ มันต้องมีพิธีกรรมด้วยค่ะ เพราะจะทำให้ดอกหงอนไก่เนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุด นั่นก็คือในคืนวันศุกร์ที่พระจันทร์เต็มดวงเท่านั้นนะคะ คุณจะต้องถอนต้นหงอนไก่เนี่ยออกมาทั้งต้นแล้วก็รวมทั้งรากด้วยค่ะ ห้ามให้ขาดด้วยนะคะ จากนั้นก็นำมาห่อด้วยผ้าขาวค่ะ เก็บให้ดีและพกไว้ใกล้ๆกับหน้าอกค่ะ โดยเฉพาะถ้าใครเนี่ยมักจะโดนศัตรูมาทำร้ายร่างกาย หรือว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยจากสิ่งลี้ลับ วิธีนี้จะสามารถช่วยเป็นเกราะกันกระสุนกันพยันตรายต่างๆ และก็กันสิ่งลี้ลับ ไม่ให้สามารถมาแตะต้องคุณได้ค่ะ รีบไปหามาปลูกไว้เผื่อฉุกเฉินก็ไม่เลวนะคะ
กานพลูหยุดทุกคำพูด นี่คืออีกหนึ่งเครื่องเทศที่คนไทยรู้จักเลยนะครับ ไม่ว่าจะถูกใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารหรือว่าเป็นเครื่องจัดสำหรับเชี่ยนหมากแล้วก็จากบันทึกเนี่ยกานพลูมีคุณสมบัติในด้านการใช้เป็นยารักษาโรค โดยหลักๆแล้วเนี่ยก็เกี่ยวกับช่องท้องครับ เช่นท้องอืด ปรับธาตุต่างๆในร่างกาย แล้วก็ปัญหาต่างๆที่อยู่ในช่องปากครับ นอกจากสรรพคุณทางด้านยาแล้วเนี่ยยังมีความเชื่อว่าการพลูนั้นทรงพลังมากในเรื่องของการขับไล่สิ่งชั่วร้าย ในอดีตเนี่ยมีการแขวนกานพลูเอาไว้ที่เปลเด็กครับ เพื่อเป็นการปกป้องพวกเขาจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆ และเชื่อว่าการเผาใบกานพลูนั้นจะทำให้คนหยุดว่าร้ายใส่เราได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่ความเชื่อในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าจากหลายๆที่เนี่ยมีบันทึกเกี่ยวกับการใช้เครื่องเทศในกลุ่มของกานพลูถูกใช้กันอย่างแพร่หลายครับ เช่นในอียิปต์มันถูกนำมาใช้เป็นหนึ่งในเครื่องยาที่ใช้ทำมัมมี่ ในสมัยราชวงศ์ฮั่นเนี่ยก็มีการบันทึกเอาไว้ว่าใครที่ต้องเข้าไปเฝ้าฮ่องเต้เนี่ยต้องอมกานพลูเอาไว้ในปาก เพื่อลมหายใจที่หอมสดชื่นครับ และด้วยคุณสมบัติที่แพร่หลายของมันนี้ทำให้ชาวอาหรับนั้นเริ่มนำกานพลูออกมาค้าขายทำให้กานพลูนั้นแพร่หลายไปถึงยุโรป เอเชีย แล้วก็ตะวันตกครับทำให้กานพลูนั้นกลายเป็นส่วนผสมที่อยู่ในสิ่งของหลาย ๆ อย่าง จริง ๆ แล้วเนี่ยยังมีเครื่องเทศแล้วก็มีพืชอย่างอื่นอีกมากมายเลยครับที่ช่วยขจัดเรื่องพวกนี้ครับ แต่ว่าส่วนตัวนิกเนี่ยยังไม่เคยลองนะฮะ คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยบทสวดมนต์ที่มีก็ช่วยให้สบายใจไปได้นิดนึงนะครับ และถ้าหากว่ามีของแบบนี้มาเพิ่มเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการเพิ่มเกราะป้องกันให้กับตัวเอง อุ่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ
หรือเพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้พืชเหล่านี้ช่วยขจัดเรื่องลี้ลับก็บอกกันบ้างนะคะ พวกเรารออ่านอยู่นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวต่างๆของ C5 Ranks ช่วยกดแชร์และก็กดติดตามกัน แล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ